คนเห็น แล้วนางก็ต้อง แต่เราจะติด
ก็เปลี่ยนคนแหละ
เวทีมีตรงไหนบ้างอ่ะ หมดเลยเป็นรูป
Welcome to ZNNCrazyInLoveConcert
ขอใช้คำหนูหน่อย ฮะ สาแก่ใจหรือยังทุกคน
โอเค
ฝากคุณลูกด้วยนะฮะ น้องซนนะครับผม
อืม
ก่อนที่จะไปพิสูจน์ความคลั่งนะครับผม ความคลั่งรักของผมเราต้องแบบยังไงดีทุกคน อย่างเงียบสิ ยังไงดี
พูดไม่ได้
อ๋อ
ไหน
น้องโซนบอกว่าเราต้องพิสูจน์กันเองก่อน
อย่า เดี๋ยวมันคอนมันไม่เดิน น้องอยู่
แป๊บนึงนะ ไม่ห้ามเลย คุณลูก
ชอบแหละดูออกครับ
ยิ้มไม่หยุดเลย ฮะอะไรอ่ะ
เหมือนกาลีกำลังจะพูดอะไรสักอย่างฮะ
กอดกันเหรอ กอดกันหรือว่า มีพุงนะ
หนูว่าเรา โอ๊ย
เปิดซีนุนิวทอล์กโชว์ได้ไหมฮะ
ดูสงสัย ไปเดี๋ยวพาน้องไปเดินเล่นดีกว่า
สิหนู
เกือบเท่แล้ว
เกือบเท่ละติดถุงมือ
โอ้โห
อกหักมากปะใช่ไหม เฮียว่า ก็อาจจะยังนะหนู
อาจจะยัง หรืออาจจะอยากลอง
เฮ้ยพี่มาทำอะไรผมเนี่ย อ๋อเปลี่ยนเก็บไมค์อ๋อเปลี่ยนอ๋อโอเค
แต่วีแวะไปแกล้งพี่เขาได้อีกเนาะ
เฮ้ย ฮัลโหล test test ทุกคนได้ยินชัดไหมฮะ โอเค
แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาจำลองการตีกันให้ดูนะ
อ่า ไปกลับละ
ไม่ เพราะว่าเมื่อกี้ VTR เห็นแล้วใช่ไหม
เอาจริงเฮียยังไม่เห็น VTR เลย
หนูเห็น
อ๋อหนูแอบไปดูทีวี
ไม่หนูมีตา
เฮียก็มีตา
ก็หนูไม่มองไม่เคยเห็นเรื่องนี้
เฮียมองอยู่เพราะหน้าเฮียคือหนู อ้าว พูดอะไรผิดอะหนู
โอเคไม่ตีแล้ว
ไหนผมว่าอะไร
อุตส่าห์จะเข้า part toxic romance ซะหน่อย
ไม่อยาก toxic นี่แหละที่เขาเรียกว่า toxic version
เป็นการทะเลาะแบบยังแซบอยู่
ยังสวยยังหล่อ หนูแซ่บไหมทุกคนเมื่อกี้ ได้อีกอันนี้อย่างที่บอกนะน่าจะเป็นแค่เศษเสี้ยว
ตกใจละสิโอ้ยมีแค่เศษเสี้ยวเองเหรอ จริง
ว่าชุดเนี้ยหนูจะเติมให้มันปิดมากขึ้นไม่ใช่หรือ
มันแคบลงแล้วว่ามันกว้างกว่านี้อีก
ที่หนูจะสื่อบอกเฮียคือเมื่อวานมันกว้างเกิน
มันไม่ให้มันต้องแคบลงนิดเดียวพอ
มันแค่แคบ แค่นั้น
ไม่เปลี่ยน
ไม่ต่าง แต่ก็ดีฮะหนูชอบเราก็ชอบ แต่สิ่งที่ชอบมากกว่าให้ทาย ที่ใครติดอยู่ที่บ้านก็ลองเต้นแบบนี้ดูที่บ้านนะฮะ คนมีคู่ก็จะเต้นสนุกหน่อยแต่คนไม่มีคู่ก็เต้นคนเดียว
ก่อนไปเนาะ ก็จริงใครมีโซฟาแบบนี้ที่บ้านก็ลองเอามาเต้นดูนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดู แค่นี้ ลองไปฝึกดู นะครับ อันนี้ ท่านี้หรือเปล่านะ โอเคแล้ว 3 ปี ยังขนาดนี้ ถ้าอีกสัก3 ปีมันจะขนาดไหนเนี่ย ไก่กับไข่ต้มโยเกิร์ตแล้วก็กล้วย ทรมานน่ะแม่ แต่ก็เพื่อแม่ในวันนี้นี่แหละ ครับ
ผมเธอดูดิผมฉันเป็นไง โอเคอยู่ โอเคนะยังได้อยู่ยังได้อยู่ผมซอยค่ะมันดูแลยากนิดนึง
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้ทีมแก้วหน่อยเลย
สวัสดีค่ะพวกเรา
ทีมแก้ว
Hello, my name is Gal Chani.
ชื่อบัวเล่าผา Hello, my name is Flower Fa สวัสดีค่ะ Flower Fa ค่ะ สวัสดีค่ะมิลลีเองนะคะ เชียร์เชียร์
สวัสดี Hello 大家好 안녕하세요 こんにちは Hola, my name is Nuni
สวัสดีค่ะพวกเรา
เกาหลีต้องมาลงกันให้ไงไม่ให้ใจมาเมื่อเราโยสวยแดงตุยเย่วันตะเบไอก็ สนุกอ่ะ
เอางี้ไหม รอบหน้าน้องนิวเชิญเรามาอีก3 คนแล้วเดี๋ยวเราไม่ต้องร้องเพลงแล้วเดี๋ยวนั่งเลยเดี๋ยวเรา
คุยกัน
สนุกสุดและไม่เหนื่อยด้วย
ก็คุยกันเลยดีกว่า
ข้าคือนางฟ้าแม่ทุนหัวต่างหากล่ะ
ช่วยด้วยนะครับ ช่วยด้วยนะครับ ผมยอมแลกทุกอย่างเลยครับ ช่วยผมเลยนะครับ
เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เจ้าพูดว่า เจ้ายอมแลกทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่ พี่ น้องนิวล่า นี่พี่ ซินเดอเรลล่า
คนมันเยอะ
ที่แท็กกันหน้า
มีคนหญิงอะไรเลยคนมาเอา อุ้ยไม่ได้นะ ข้าไปถึงนางฟ้าแม่ทูนหัวเจ้าจะมาจูบข้าอย่างนี้ไม่ได้นะ
ลองเปิดใจดูก่อน
เดี๋ยวคุณดูเขาก็จิ้นกันหมดหรอกป้าหรอกนะพี่มา
โทษนะครับ เราสองคนพอเป็นไปได้ไหมครับ นี่เราก็คบกันมานานแล้วเนาะ คือเพื่อนน้องอ่ะ เขาก็แต่งงานไปเป็นฝั่งเป็นฝาหมดแล้ว
ใช่ พี่ขอโทษ พี่ แค่ตั้งใจเก็บเงินสะสม มาให้ถึงแต่งงานกับพี่นะคะ
ไม่
เอา
ไม่แต่งก็ว่าแล้วแต่ง ส่วนเรา อ๋อมาละครั้งอีหลีปีหน้า 2026 แน่นอนไม่ย้ายครับ
ต้องกลายเป็นเหมือนกับคนขาดคนให้คอยซบให้แอบยิ้ม หัวใจ
ส่วนเรา อ๋อมาละครั้งอีหลีปีหน้า 2026 แน่นอนไม่ย้ายครับ ว้าว โห เอเดล
สวัสดีครับจัง PERSES ครับ ติน PERSES ครับ สวัสดีครับ
ลักกี้นะคะ
อะไรอย่างนี้ ตาม PERSES นะครับ
ไม่ PERSES ครับ มี7 คนแล้วไม่อยู่แล้วกัน
นี่เสาหลักสะโพก
อันนี้คือคู่ฝั่งเขาใช่ไหม
ใช่คู่เขา
ไหน
เสาหลักสะโพก
พี่มาหาพี่มา
ครับ
บอกพี่ก่อนพี่
เฮ้ย ไม่ได้นะ เฮ้ย
หยอกเล่นหยอกเล่น หน้าอย่างเรา
หน้าอย่างเรา
ใครไม่หลงรักก็บ้าแล้ว
ใครไม่หลงรักก็บ้าแล้ว
นี่เขามี inner นั้นจากปากด้วย
introvert มาอยู่บ้านพี่ มีแม่บ้าน
เฮ้ย
หัวทอง
เฮ้ย ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับคุณครับ เวลาเรียกเขาเรียกยังไงครับ
ใครอยากหัวทอง
นิวอีล่า
โอ้ยฟินโว้ย
พี่หนูจะบอกเราว่าจะหอมเฮีย
ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วนะ
ก็ไม่ผิดก็ปกติก็หอมปกติขอให้ดังฟอดแล้วกัน
เย็นมาก เย็นจี
คำว่าสิ่งใดๆอาจจะทำให้ความหมายลดลงไป